สวัสดีครับผมดาวเรืองตาคำชัยวันนี้จะมาพูดเรื่องวัสดุก่อสร้างบทที่ห้า
และฉาบ ผิววัสดุ เชื้อเพลิงใน
วัสดุก่อสร้างแบ่งออกได้สามประเภทใหญ่ๆคือ
ชั้นแรก หลอมค่อย
วัสดุก่อสร้างทั่วไปเช่น
ๆ พอนำ
ไม้ หินทรายกรวดและอิฐเป็นต้น
เข้าไปในเตาจนกว่า
ไม้เป็นวัสดุก่อสร้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ถ่านควรจะติดไฟ เติมหินปูนสำหรับการ
โดยมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น เครื่องเรือนที่พักอาศัย และอุปกรณ์การเกษตร
สำหรับกับ
เป็นต้น
เหล็กดิบ
ไม้อัด
อีก
ไม้อัดหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการประกอบ
เมื่อติด วัสดุ ดิบจนเติม
สมดุล
จนเต็มแสดงไฟติดรู
โดยการนำไม้บางหลาย เอ้ย
ถังเหล็ก
บางหลายแผ่น
เมื่อเหล็กหลอมละลายให้เตรียมวัสดุดิบลง
มาประกอบ ให้ยึดติดกาว ติดกันด้วยกาว
มาเรื่อยๆ
ลักษณะที่สำคัญ
เมื่อเหล็กหลอมละลายจน
การนำให้ไม้บาง แต่ละแผ่นมีแนวเสี้ยน
กระทั่งได้ปริมาณที่ต้องการเปิดรู
ขวางตั้งฉากกัน อิฐ
ที่ในถังออกก่อน
เป็นวัสดุก่อสร้างที่เกิดจากการผสมทราย ดิน ถ่าน และแกลบ อัดบดให้เป็นดินเหนียวแน่นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนำไปตากให้แห้ง แล้วนำไปเผาอบให้สุกเพื่อใช้ในการก่อกำแพงผนังบ้านพักอาศัยชนิดของอิฐ อิฐมอญ อิฐบางบัวทอง อิฐเคลือบ อิฐบล็อก อิฐแก้ว อิฐทนไฟ เป็นต้น <coughs> หิน หินหมายถึงมวลของแข็งที่ประกอบไปด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ ทราย ทรายคือเมล็ดของแร่ธาตุต่างๆ ที่ใช้เป็นวัสดุก่อสร้างใช้ผสมของคอนกรีต ทรายจะเป็นเม็ดเล็กๆที่แตกแยกออกมาจากหิน โดยเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ปูนซีเมนต์หมายถึง เป็นวัสดุที่ใช้ประสานงานปูนทุกประเภท โดยเป็นผงละเอียดเมื่อนำไปผสมกับน้ำในปริมาณที่พอดี ซึ่งจะเกิดการจับตัวหรือแข็งตัวเกาะแน่น
สวัสดีครับผมนายสมบูรณ์สุโต
ติดกับวัสดุที่นำไปผสม
วันนี้จะมาพูดบทที่สาม
ปูนขาว
โลหะ
ปูนขาวคือวัสดุที่ใช้ในงานก่อสร้าง
จำ
สร้างมาจากการเผาหินปูน แล้วบดให้เป็นผง ใช้ยึดประสานหินเพื่อปรับค่าความกรดด่างของดินน้ำ เหมาะสำหรับบ่อกุ้ง บ่อปลา เล้าไก่ และบ่อบำบัดน้ำเสียเป็นต้น คอนกรีต คือ วัสดุก่อสร้างชนิดหนึ่งโดยประกอบด้วยส่วนผสมสองส่วนคือ
สวัสดีครับผมนาย
วัสดุประสานได้แก่ปูนซีเมนต์
วันนี้จะมาพูดบทที่สอง
กับน้ำผสมกับวัสดุผสมได้แก่ทราย
โลหะนอกจำพวกเหล็ก
หิน หรือกรวด
โลหะนอกจำพวกเหล็กเป็นโลหะที่มีผสมอยู่
เมื่อนำมาผสมกันจะคงสภาพเหลวอยู่ ช่วงเวลาหนึ่ง
ปัจจุบันนับว่าเป็นความสำคัญมากขึ้นตามลำดับใน
ซึ่งนานพอที่ จะนำเทลงในแบบหล่อ
ระดับทางอุตสาหกรรมเพราะมีคุณสมบัติทนทานการกัดกร่อน
ที่มีรูป ร่างตามต้องการเมื่อคอนกรีตแข็งตัวตามที่แล้ว
น้ำหนักเบาทนความร้อนเป็นตัวนำไฟฟ้า
จะมีความแข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักได้มาก
และสามารถนำ
แต่ทั้งนี้จะแปรไปตามอายุของคอนกรีต
มาซึ่งผู้ใช้ง่าย สามารถแบ่งออกได้สามประเภทใหญ่ๆคือ
ที่เพิ่มขึ้นขอบคุณครับ